ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนที่นี่ผู้คนฮักกันจริงจ้า ศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์การแพทย์ในชุมชนอำเภอสารภีเจียงใหม่เนอะ <laughs> จะบอกฮือนี่คือจิตใจของหมู่เฮาพี่น้องชาวเจียงใหม่แม่นกอ
แม่น
แม่นและเจ้า
ขอกราบ ขอบคุณ
และนี่อีกหนึ่ง
พวกเราจิตอาสาช่วยเหลือผู้พิการ
ศูนย์บริการคนพิการและศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ ซ่อมกายอุปกรณ์ ที่รพ.สต.บ้านพญาชมพูอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ เป็นการเริ่มต้นจากพระครูบาน้อยกับชาวบ้าน
เขต1เชียงใหม่ภาคเหนือตอนบนชุมชนเข้มแข็งดีมาก ชุมชนช่วยดูแลสุขภาพของประชาชนสปสช.เป็นฝ่ายสนับสนุนเติมเต็ม
ปัจจุบันมีภาคเอกชนคือบริษัทเอเชียพรีซิชั่นเอทีจำกัดเข้าร่วมสนับสนุน
เราพัฒนาคนพิการจนเป็นแกนนำเป็นจิตอาสาช่างชุมชนคนพิการจิตอาสาของเราที่กำลังสร้างบ้านอยู่5หลัง
นอกจากนี้วิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่คนพิการและชาวบ้านยังมาช่วยกันซ่อมสร้างอุปกรณ์ก่อเกิดรายได้
เปิดสาขาช่างกายอุปกรณ์เป็นกิจกรรมจิตอาสามาออกหน่วยเด็กฝึกหน้างานจริง
ภูมิใจมาร่วมกิจกรรม
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
พ่อหลวงบอกว่าเยี่ยม
ยอดเยี่ยม สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าจากจุดความเห็นใจเล็กๆกลายเป็นของดีเด่นของชุมชนไปแล้วขอรับ
หมู่เฮาต้องช่วยคน
พิการ
ช่วยหรือยัง
ช่วยแล้วจะช่วยแถม
คนดีนั้นมีมากเพราะมันทำไม่ยากเมื่อจะเป็นคนดี แต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคนไทยให้มาทำความดี ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชิญทุกคนไปชมแล้วช่วยกันขยายผลให้คนของบ้านท่านต่อไปศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์ทางการแพทย์ชุมชนสปสช.เขต1ที่อำเภอสารภีเจียงใหม่ก้าแต่สักกี่คนที่จะเอาความดีมาช่วยสังคมนี้ให้อยู่รอดปลอดภัยจึงเชิญคน